รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่เกมของคนที่มีไหวพริบกับ Davinci เกมถอดรหัสครับวันนี้เรามาตามดูกันครับว่าคุณออมสินที่เก่งกาจเหลือเกินนั้นจะได้ไปถึงแชมป์สมัยที่เก้าหรือไม่และจะมีใครที่สามารถมาล้มเขาได้หรือเปล่าวันนี้ไปติดตามชมกันเลยครับ
มาวัดกัน ที่สองพยางค์กับรหัสภาพนี้ครับ โอ้ยแชมป์ตอบว่า
ไม่ทัน
วิ่งเปรี้ยวครับ
จบเลยหนึ่งแสนไป โอ้โห ภาพแรกคือการวิ่งภาพที่สองคือเด็กที่ชิมเลมอนอยู่มะนาวเหลืองซึ่งมีอาการเปรี้ยวแต่รวมกันแล้วเป็นวิ่งเปรี้ยวอ่าขอเสียงปรบมือให้คุณมดด้วยครับ น่าเสียดายแต่ว่าก็สวยงามเก็บไปได้ เก้าพัน นะครับจากการ steal พร้อมลินจิมินครับ ขอบคุณครับแล้วก็ขออวยพรให้ทั้งพี่มดและลูกสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สมัยที่เก้าสำเร็จด้วยเงินที่สวยงามมากหนึ่งแสนแล้วยังไม่ถึงสมัยที่สิบคุณมีเก็บแสนหนึ่งแล้วผมเชื่อว่าสถิติคุณนี่ ดีที่สุด
ผมเครียดมากเลยนะตอนนี้
เออ
ผมไม่คิดว่าก็จะทำได้ขนาดนั้น แต่ว่าภายใต้
เงินเขาสวยด้วยเขาเก็บเงินได้เยอะด้วย
ภายใต้การเก็บเงินได้เยอะหรือว่าเป็นแชมป์ขนาดนี้ผมว่าก็ต้องมีความกดดันอยู่ และคนนี้จะทำให้คุณกดดันมากกว่าเดิมอีก คุณไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร
เพราะผมก็ไม่รู้
ใช่
<laughs>
แหลมจ้า
เชิญคุณเฟิร์สครับ สวัสดีครับคุณเฟิร์สครับ ปัจจุบันทำอะไรอยู่
อ่ามีสองสองอาชีพที่ทำอยู่
ขายเลยครับผมขายเลย
แรก อ่าไม่ได้ขายไม่ได้ขาย
อ๋อ
อาชีพแรกเรียนครับเรียนอยู่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ
เรียนนะฮะ ครับผมอาชีพที่สอง
ใช่ครับเป็นโจรครับผมเป็นโจร
โจรอะไรฮะ
โจรมาขโมยเงินของคุณออมสินนะ
ขโมยเงินเขาไม่ได้แต่เราขโมยตำแหน่งแชมป์ได้
อ๋อใช่ครับผม
ใช่ใช่แล้วเพราะว่านี่คุณ steal อ๋อแต่ถ้า steal ไปแล้วเนี่ย steal ไปเท่าไหร่ล่ะ
สองพันครับ
สองพันนั่นคือเขาเรียกว่า steal กองกลางพร้อมไหมครับคุณเฟิร์ส
พร้อมครับ
พร้อมนะฮะ
ครับ
มาสมัยที่สิบเริ่ม เริ่มเลยคนละหมื่นนะครับอย่าลืมนะครับว่านี่คือ สมัยที่สิบแล้ว อีกอึดใจเดียวอีกอึดใจเดียวเท่านั้นมันจะครึ่งทางแล้ว ฮึบตื่นไว้ตื่นไว้ สู้เขา เริ่มเลยครับคนละ สองพัน ตรงกลางเป็น สี่พัน กับรหัสภาพแรกที่มี กี่พยางค์
สองอะดิ
ถูกต้องสองพยางค์มาครับ ออมสินครับ
แหกกฎครับ
หมื่นสองพันครับ นะครับแหกกดแหกกับกอไก่แหกแล้วก็กดปุ่ม แหกกดง่าย ตอนนี้เริ่ม set zero แล้ว set zero ไว้ set zero ไว้ set zero ถูกต้อง แปดพัน สู้เท่าไหร่ครับ first
ประเดิมไปก่อน สองพัน ฮะ
สองพัน นะฮะเป็น สี่พัน ตรงกลาง เอา สี่พัน ตรงกลาง สี่พยางค์ รหัสภาพครับ
ครีมปากนกแก้วครับ
ครีมปากนกแก้ว ถูกต้องครับ ครีม ชัดเลย ปาก แล้วก็ นก จริงๆจะเป็นนกพิราบหรือนกอะไรสักอย่างแต่พอเดือนมันทำมาจากแก้วอะนะ ก็ครีมปากนกแก้วครีมปากนกแก้วนะครับกลายเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับนะฮะก่อสร้าง ขึ้นมาทันทีไปอีก สี่พัน เป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน ครับ รวดเร็วมาก คุณเฟิร์ส
ครับ
หกพัน สู้เท่าไหร่ สามพัน เลยมา หกพัน ตรงกลาง
สู้สามพันทีมสตีลนี่ตบมือดังๆเนาะ
<laughs> สามพยางค์นะครับ มือที่โพเดียมตาที่จอ เออ มารหัสภาพ แชมป์ครับ
ศาลฎีกาครับ
สุดยอดอ้าวเอาไปอีก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแล้วตอนนี้เครื่องเขาติดเหลือเกิน โอ้โหน่ากลัวมากธรรมดาป่านนี้นี่ถ้าเป็นแชมป์เก่าๆนี่เขาล้ากันสุดๆยืนเอ๋อกันสุดๆภาพแรกเป็นการนะฮะสารนะครับเป็นแบบว่างานปราณีตงานฝีมือของคนไทยภาพที่สองดีนะฮะหรือว่าไลค์กดเยี่ยมนั่นเอง นะฮะและภาพสุดท้ายคืออีกา ศาลฎีกา เหลือ สามพัน ครับคุณเฟิร์สตอนนี้ สู้เท่าไหร่
สามพันเลยเห็นเมียบอกว่า
สามพันเลยก็ได้ครับ
เฮ้ย
โอ้โหเรียกได้ว่าคุณเฟิร์สนี่สู้สุดใจจริงๆเลยนะครับเนี่ยช่วงหน้ามาดูกันครับว่าเขาจะสามารถพลิกเกมกลับมาเอาชนะได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลิ้นจือมิน มาจิคลีนไวเปอร์ไม้ม็อบพร้อมแผ่นทำความสะอาด สถานีบริการน้ำมัน พี ที
อ่ะ หกพัน ตรงกลาง จะพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่า โอ้ยิ้มใช่นะ คุณก็อย่าชะล่าใจไอ้พอไอ้หกพันเนี่ยผมเห็นถูก steal ทุกครั้ง ต้องระวังนะครับผม แต่เมื่อกี้ หกพัน แรกได้ไปสวยงามจริงๆ รหัสภาพนี้มี กี่พยางค์ไม่รู้แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันแจกของดีกว่า มา แจกของแต่ยังไม่ใช่หัวเว่ยแต่เป็นนี่เลย
เฮ้ย
เอ้ยคุณเกือบไปแล้ว
ไม่ต้องตกใจเขาเรียกหล่อลื่น
อ๋อก็เลยขอลื่นแต่สิ่งที่จะแจกเนี่ยมันไม่ใช่มันคือ
เกือบหัวแตก
สเปรย์ ลดกระชับสัดส่วนคู่ไลโปเบลสเปรย์
ครับ
by โดนัทนั่นเองนะครับ กับรหัสภาพนี้ที่มีสองพยางค์ถ้าตอบไม่ได้เป็นของท่านผู้ชมทางบ้านทันทีกับรหัสภาพใหม่
เดี๋ยววิ่งไปให้ยันหน้าบ้านเลย
สำหรับคุณโดยเฉพาะ สองพยางค์ครับมา น่าเสียดาย ไม่ได้แต่ก็โชคดีว่ายังไม่มีใครไปไหนนะเพราะว่าเป็นรหัสภาพสำหรับการนะชิงรางวัลนั่นเองแต่ตอนนี้ครับโอกาสเป็นของท่านผู้ชมทางบ้านแล้วไปดูรหัสภาพเลยยี่สิบวินาทีและเข้าไปตอบที่ Facebook Fanpage Davinci อย่างรวดเร็วก่อนหกโมงเย็นนะจ๊ะ
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้คุณมีเวลา ยี่สิบ วินาทีที่จะถอดรหัสภาพนี้เพื่อรับของรางวัลถ้าใครได้คำตอบเรียบร้อยแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่เพจ Davinci เกมถอดรหัสนะครับโดยเข้ามาตอบได้ที่วิดีโอไลฟ์สดของเพจดาวินชีในวันนี้และแสดงความคิดเห็นหลังคำตอบของคุณซึ่งเราจะปิดรับคำตอบ หกโมงเย็นเท่านั้นโดยทีมงานจะเลือกข้อความที่ถูกและข้อความที่โดนใจเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นครับ
ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วย กลับมาที่ภาพนี้นะครับภาพแรกเป็นภาพของคน ตายนะฮะอยู่ในห้องเก็บศพนั่นเองภาพที่สองอันนี้ยากหน่อย เป็นเหมือนช่องนะที่มีเข็มที่บอกไปทุก ด้าน เป็นตายด้าน นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียใจที่ไม่ได้ไว้โอกาสหน้าใครที่ยังเป็นแชมป์อยู่เดี๋ยวก็มีของรางวัลมาแจกอีก
ครับ
อ่ะขอบคุณพี่อุ๊ดครับ
ขอบคุณครับ ให้คุณผู้ชมทางบ้าน
ถูกต้องมีคนตอบได้แน่นอน กลับมาที่เกมของเราเรามี หกพัน อยู่ตรงกลางซึ่งคุณเฟิร์สเป็นคนเลือกที่จะสู้หมดหน้าตัก มันฟังแล้วดูจะยากแต่มันอาจจะไม่ยาก เบาๆเก้าพยางค์ ดูซิจะจบยังไงกับเก้าพยางค์นี้รหัสภาพครับ กดไหมต้องกดแล้ว โอ้น่าเสียดายอ้าวทีมสตีล หกพัน สามพัน จะเป็นของคุณทันที สตีล
กับผมไหม
คุณตอบได้ เจ สามตัวแปลว่า
เจจิตรินวัฒนศิลป์
เจเจตรินเจเจตรินวัฒนศิลป์แปด
เออพวกกันรถให้ไม่ได้ไงเรา
ไม่ได้
ป้ามึงจะเอาครบเลยไง
แต่ต้องเจ
ฮะ
เจสามตัวหรือตองเจเป็น คำที่พม่า เขาเอาไว้ชาวพม่านะครับเพื่อนบ้านเราเอาไว้ใช้เรียก สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
สมเด็จพระนเรศวรมหา
โอ้โห ตองเจ
ตองเจ
ไม่ใช่ตองอูนะ
รู้จักแต่ตองอู
ตองเจ น่าเสียดายนะครับนึกว่าจะจบที่ สองหมื่น ซะแล้วนะครับต้องบอกน่าเสียดายจริงๆและก็น่าเสียดายยิ่งกว่าสำหรับคุณเฟิร์สที่ ฟอร์มดีมาดีอารมณ์ดี กลับบ้านเร็วครับผมอ้าวขอเสียงปรบมือให้กับคุณเฟิร์สและยินดีกับคุณออมสินครับครึ่งทางแล้ว วันนี้นอกจากจะกลับไปนะครับพร้อมกับเงิน สองพัน ไปอวดแฟนแล้ว
ครับผม
นอกจากลินจิมิแล้วคุณได้ความรู้เพิ่มเติมด้วย นอกจากตองอูแล้วเขามีตองเจนะฮะ
เพิ่งรู้ครับเพิ่งรู้
เพิ่งรู้ผมก็เพิ่งรู้คุณเพิ่งรู้ไหมทุกคนก็เพิ่งรู้เชิญครับผมขอบคุณครับคุณเฟิร์สครับ
ขอบคุณครับ
ได้ความรู้จริงๆนะฮะคุณนุช ครึ่งทางแล้วพร้อมกับเงินเก็บทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาทครับ
โอ้โห
คุณครับ
ฉะนั้นแล้วผมก็ต้องส่งคนไปสกัดดาวรุ่งคุณหรือว่า ผมจะไม่ให้คุณเกิดผมจะขมิบคุณไว้
แก้มไหน
แก้มซ้าย
โอเค
ไม่ต้องหัวเราะเลยแรนดอม
สุดยอดไปเลยครับกับแชมป์เก้าสมัยอย่างคุณออมสินช่วงหน้าเรามาดูกันครับว่าใครกันที่จะสามารถล้มแชมป์คนนี้ได้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ สนับสนุนโดยสุกี้ เอ็ม เค คูไลโพเบลสเปรย์ by โดนัท
เชิญคุณลูกปลาครับ สวัสดีครับผม ยังไม่ได้ steal
ยังค่ะ
ยังนะครับผม ทำอะไรอยู่ฮะปัจจุบัน
อ่าเรียนด้วยทำงานด้วยค่ะ
เรียนด้วยทำงานด้วยนะครับวันนี้มาที่ดาวินชี กะว่าอย่างน้อยต้องมีเงินเก็บกลับบ้านไหม
ต้องมีบ้างแหละ
แต่ว่ายังไม่ได้ steal ถ้างั้น
ใช่
ดูตื่นขึ้นนะเนี่ยสมัยแรกๆดูแบบว่าเหนื่อยๆ
นี่สมัยนี้นี่ผมเอาไปหลอกล่อเลยครับ
อืม
ผมรู้ว่าเขาชอบสเปคแบบนี้ ตัวเล็กๆสเปคออมสินเออ
เออเล็กสเปคออมสินลองมาดูว่าจะไว้ใจพี่อู๊ดแล้วมันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ เริ่ม เริ่มต้นกันใหม่นะครับคนละหมื่นและคนละสองพันตรงกลางครับ รหัสภาพแรกครับมี สองพยางค์ มาครับ แชมป์ครับ
วาจาครับ
รับไปถูกต้อง เป็นหมื่นสองพันต่อ แปดพัน อย่างรวดเร็วภาพแรกนะครับผมยืดแขนสุดก็เรียกว่าวาและภาพที่สองพี่จาพนมซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่า พาประเทศไทยโด่งดังขึ้นไปอีกนะในเรื่องของ ศิลปะมวยไทยของเรากับแอคชั่นต่างๆ หมื่นสองพัน แล้วนะครับทำให้คุณลูกปลามี แปดพัน สู้เท่าไหร่ครับ
สองพันค่ะ
สองพัน อ่ะ สี่พัน ตรงกลางครับ
นัดกันไว้ทีละสามทีละห้า
รหัสภาพนี้ครับมี สองพยางค์อีกแล้ว มาครับ สองพยางค์นะครับ ได้ไหม เอาละนั่งนิ่งกันอยู่นานครับทีมสตีลโอกาสของคุณแล้ว กอดอกครับ สตีล เบอร์เก้าชื่ออะไรครับพี่
เลิฟครับ
พี่เลิฟตอบว่า
ครับผม ลูกฟูกครับ
ลูกฟูกถูกต้อง ภาพแรกเป็นภาพของเด็กนะฮะลูกนะฮะลูกที่แม่กำลังเล่นด้วยอยู่นะครับส่วนภาพที่สองบางทีคำว่าฟูเนี่ยคนจะต้องแบบว่าคิดว่าต้องเป็นผมหยิก ผสมกับกอไก่เป็นลูกฟูกทันทีนะครับถูกสตีลไปพี่เลิฟครับ สองพัน ครับ ไปละ สี่พัน คนละ สองพัน ตรงกลางครับเป็น สี่พัน พักแป๊บหนึ่งตอนนี้เรามาสนุกกับท่านผู้ชมทางบ้านดีกว่าไปดูรหัสภาพครับและเข้ามาตอบกันก่อนหกโมงเย็นเพื่อลุ้นรับรางวัลรถ Mitsubishi Attrage ครับไปดูกันเลย
และรหัสภาพลุ้นรถยนต์ Mitsubishi Attrage ในวันนี้มีทั้งหมด สาม ภาพครับ และคำตอบของภาพนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง พยางค์ครับ ถ้าใครถอดรหัสได้แล้ว รีบเข้าไปตอบใน Facebook Fanpage Davinci แล้วกดไลค์กดแชร์ก่อน หกโมงเย็นของทุกวัน ตอบให้ถูกเพียง ห้า รหัสภาพต่อเดือน ชื่อของคุณก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรถคันนี้ทันทีครับ เอาละครับ ตอนนี้เราไปสนุกกับการแข่งขันกันต่อเลยครับ
ส่งไปปราบนะครับไม่ได้ส่งไปงง ให้เกียรติพี่นิดนึงที่อายเขา
ตอนนี้คุณลูกปลาเลยเหลือ สี่พัน นะฮะคุณออมสินมี แปดพัน นะครับในกระดานทั้งหมดมีอยู่ หมื่นหกพัน ก็ยังเยอะอยู่ รหัสภาพต่อไปนี้ครับ สองพยางค์อีก เหมือนกัน ดูรหัสภาพครับ
สี่สาม สอง
ไปอีกแล้วไปอีก สี่พัน ทีมสตีลกอดอก สตีล พี่เลิฟอีกแล้วตอบว่า
ฟ้าร้อง ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับผม ฟ้า หมีไม่ได้ล้อนะครับแต่หมีเขาทักทาย นะครับส่วนนั่นคือ นะครับ ฟองทัก ฟักทองภาพแรกคือฟองนะครับผมชัดเจนว่าเป็นฟองและเห็นไหมเขาทักทายกับหมีหมีก็ bye bye กลับ ฟักทองนะฮะไม่มีใครตอบได้ น่าเสียดายโหกำลังมาสวยเลยพี่พี่เลิฟ ได้ไป สองพัน ยังไงต้องขออำลาตรงนี้แล้วกลับมาใหม่นะครับขอบคุณครับ ถูก steal ไปเยอะเลยตอนนี้นะฮะถูก steal ไป แปดพัน แล้วบนกระดานทั้งหมดมีอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน สี่พัน อยู่ที่คุณลูกปลา คุณออมสินมี แปดพัน เมื่อกี้ไม่ได้ใช้สิทธิ์ตอบกันเพราะฉะนั้น สี่พัน ตรงกลางมาเลยครับ อ้าว สี่พัน ตรงกลางจะทำให้คุณตีเสมอได้หรือเปล่านะครับ เอาไปอีกสองพยางค์อีก มา
โอ้โหแชมป์สิบสมัยของเรานี่เรียกได้ว่าไม่อ่อนข้อให้กับใครหน้าไหนทั้งนั้นครับพรุ่งนี้มาดูกันครับว่าเขาจะสามารถไปถึงแชมป์ที่สิบเอ็ดและใกล้เข้าสู่เงินล้านได้อีกหรือไม่และสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าไปตอบรหัสลุ้นรถยนต์ให้รีบเข้าไปตอบกันได้เลยนะครับที่แฟนเพจของ Davinci เกมถอดรหัสก่อนหกโมงเย็นเพราะอีกไม่กี่วันเท่านั้นเราก็จะจับแจกรถคันแรกกันแล้วแหละครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มพีทีใครเป็นผู้โชคดี เดี๋ยวเราไปหากันเลยค่ะ ไปเลย สวัสดีค่ะ จากรายการ Davinci เกมถอดรหัสนะคะ ตั้งใจเติมน้ำมันอะไรไปเท่าไหร่คะ
แก๊สโซฮอล์เก้าห้าแปดร้อยค่ะ
แปดร้อยอยากเติมน้ำฟรีๆไหมคะ
อยากค่ะ
อยากกันมาเล่นเกมกับเราเลยค่ะเชิญค่ะ มีเวลาอยู่ ยี่สิบ วินาทีนะคะ กับภาพนี้ สี่พยางค์พร้อมยังคะ
พร้อมค่ะ
เอามาเริ่มกันค่ะ ภาพอะไรคะภาพอะไร
นกเกาะนกนกพระ
นกเกาะนกพระยังไม่ถูกต้องค่ะสี่พยางค์สี่พยางค์
นก นกอะไรเนี่ยนกอะไรอ่ะ
มันคือนกอะไรคะนก
นก นกนกนกอะไรอ่ะพระพูดพระอะไรวะ ไม่รู้อ่ะนกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศถูกไหมถูกต้องค่ะ เก่งแบบนี้เติมน้ำมันฟรีกับพีทีไปเลยค่ะ ถ้าอยากเติมน้ำมันฟรีแบบนี้นะคะเจอกันที่ไหนคะปั๊มพีทีทั่วประเทศค่ะบ๊ายบาย